เมื่อหลวงตาพูดว่าหิริโอตตัปปะไม่มีความสำนึกไม่มีความละอายแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ แล้วคนประเภทนี้มาปกครองด้วยสิเป็นนักปกครองด้วย มันถึงมีปัญหาไง เหมือนหลวงตาบอกเจ้าคณะอำเภอสมมติ เจ้าคณะอำเภอไม่ได้สนองงานทางพระเลยนะไม่ได้ลงมาดูแลพระที่อยู่ป่าอยู่เขาอยู่กระต๊อบเลยนะ ไปดูแลเจ้าคณะจังหวัดอย่างเงี้ย ไปสนองงานอย่างเดียวนั่นนะพูดง่ายๆเลียอย่างเดียวอ่ะ เพื่อจะได้เลื่อนอ่ะ พูดตรงๆแบบภาษาพระสิ้นคิดเนี่ย พระเล็กเณรน้อยที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตามป่าเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลย ทำไมเขาจึงอยากเป็นเจ้าคุณ ทำไมถึงอยากเป็นเจ้าคณะนั่นเจ้าคณะนี้ พูดตรงๆเลยสิ วิ่งกันเนี่ย อาจจะใช้คำว่าเงินบริจาคเจ้าคณะอำเภอเนี่ยใครอยากเป็นเจ้าคณะอำเภอบริจาค400,000อย่างเงี้ย ดีนะมาถ้าเป็นทางสสวเขาเรียกแจกกล้วย ทางสสทางรัฐสภาแจกกล้วยมันเป็นทุกองค์กรไหม จะตั้งอะไรมาจะทำอะไรได้แล้วเมื่อเงินซื้อได้อะ เมื่อเอาเงินเป็นพระเจ้าเอาเงินเป็นหลักอะความเป็นมนุษย์ก็ต้องลดลงความเป็นคนก็จะสูญสิ้นไป จริงไหม ที่หลวงตาพูด